อ่ะก็อันดับแรกก็สวัสดีทุกท่านนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาติดชุดแปลงลูกเตะแล้วก็ใส่บังโคลนนะครับผม สำหรับ โครงสยาม พัดเอ็กไม่รู้ว่ารุ่นนี้รุ่น special หรือเปล่าทุกคน อ๋อ รุ่น special ครับ วันนี้ก็มาติดถึงบ้านพี่เขาเลยนะทุกคน ก็เป็นบังโคลนสีน้ำเงินครับ แล้วก็ชุดแปลงลูกเตะ วินหน้าเก้านะครับ หน้าแปดหรือหน้าเก้าหน้าแปดหน้าเก้า ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะครับผมเคยทำคลิปอยู่ในช่องแล้วนะทุกคน ก็ฝากทุกคนนะชาว TikTok นะครับผมไปติดตามเพจผมได้นะครับ ฝากไปติดตามช่องแก็งรถไถ ค่ายสีส้มด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวขอเวลาถอดแป๊บหนึ่งฮะ <coughs> ถอดอันนี้ออกนะครับผมทุกคน อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการใส่ชุดแปลงลูกเตะแล้วก็ชุดบังโคลนนะครับผมกับโครงสยาม พัดเอ็กนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นรุ่น special นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการติดตั้งเขาต้อง ถอดตัวไหนมั่งแล้วก็ตัดตัวไหนมั่งนะครับผมมาเราคอยดูในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจบในคลิปเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใส่บังโคลนแล้วก็ชุดแปลงลูกเตะนะครับผมตอนนี้ถอดเวลา อันดับแรกให้ทุกคนนะครับถอดน็อตตัวนี้ออกให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ถอดน็อตเบอร์12นะครับฝาครอบออกนะครับ ถอดฝาน็อตครอบตัวนี้ออก เราขอเวลาแกะสายพานก่อนนะครับผม นะครับก็ เป็นน็อตเบอร์12นะครับเราแกะน็อต3ตัวออกนะครับผม แกะเลย ถ้ามีบล็อกก็ใช้บล็อกนะครับเร็ว ถอดออกแบบนี้นะครับถอดออกให้เหลือขนาดนี้นะครับผม ต่อไปนะครับแกะน็อต เบอร์22นะครับ ออกเอาออกให้หมดยวงนี้เลย นะครับเป็น บล็อกเบอร์22นะครับใส่ไป แล้วก็ยิงออกเลยนะครับผม ยิงออกมา ข้างในนี่ก็จะมีแหวน2ตัวนะครับแหวนล็อกแล้วก็แหวนธรรมดา หรือว่าเขาเรียกแหวนนี้แปะครับ อยู่2ตัว ตัวนี้ต้องเอาออกให้เสมอกันนะครับเนื่องจากว่าเขาพอดีเลยนะครับ แล้วก็แหวน ตัวนี้นะครับมี2ตัวนะครับเวลาใส่ก็ใส่เหมือนกันนะครับเอาแหวนตัวนี้ใส่ก่อนนะครับแล้วก็เอาแหวนล็อกตัวนี้ใส่ที่หลังนะครับผม เขาจะมีเขี้ยวนะครับกับตรงนี้นะครับ นี่ให้ใส่อย่างนี้นะครับเขาจะเป็นล็อกของเขานะครับผม ตอนนี้ก็ถอดวินออกมาเลยครับผมถอดออก ตากล้องถ่ายมาทางนี้ ถอดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ มีทุกท่านนะครับเคยถามผมนะครับว่าต้องถอดตัวไหนออกมั่งนะครับสำหรับถ้าไปใส่ตัวแปลงนะครับ อันนี้เราก็ถอดแบบนี้ออกมา ต่อไปนะครับเขาจะมีบูทตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เอาออกนะครับผมนี่ออกมานะครับตรงนี้ข้างในจะเป็นลูกปืนนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็เอาออกเหมือนกันครับ นี่เอาออกแล้วก็ถอดคลิปล็อกตัวนี้แล้วก็เอาเบรกนี้ออกให้หมดนะครับ ให้เหลือ ดุนๆไว้เลยเดี๋ยวผมขอเวลาถอดตัวนี้ก่อน นี่นะครับถอดคลิปล็อกออกให้หมดนะครับผมแล้วก็ผลักตัวนี้ ผลักเฟรมนะครับเข้าข้างใน เนื่องจากว่าให้อันนี้มันออกได้นะครับ นี่ ผลักเข้าไปเลยครับ แล้วค่อยผลักออกขึ้นนะครับ นี่ถอดออกอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถอดออกอย่างนี้เลยทุกคน นี่ถ้า ตัวนี้ไม่ได้ใช้เบรกกับรถแล้วนะครับผมเราต้องไม่ต้องใช้ละตัวนี้นะครับเอาออกให้หมดนะครับ ตัวนี้ออกนะครับตัวล็อกตัวนี้2ตัวนะครับแกะออกให้หมดนะครับผม เบอร์14ออกแล้วนะครับเป็นน็อตเบอร์14นะครับ <coughs> ถอดออกให้หมดเลยนะครับ นี่ถอดออกแล้วตัวนี้ก็ถอดนะครับถ้าไม่ถอดนี่จะติดเบรกนะครับผมเพราะเราคันนี้ใช้เบรกนอกนะ ถอดออกเสร็จมาแล้ว ตัวนี้เป็นตัวชุดเบรกนะครับผมทุกคนก็จะงงว่าใส่ยังไงนะครับอันนี้เป็นน็อตเดิมที่น็อตเบอร์14ที่เราถอดออกมานะครับผม ให้ทุกคนนะครับใส่อย่างนี้นะครับหันตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ เข้ารูเดิมนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ตัวนี้เขาผมก็จะเจาะมาให้พอดีนะครับพอดีกับรูน็อตคู่ตัวเลยนะครับ โอเค นี้ก็จะเป็นคลิปล็อกแบบนี้นะครับเป็นตัวถ่างนะครับผมให้ถอดออกนะครับแล้วก็ตัวนี้ออกมาเลยครับ หมุนหมุนหมุน หมุนแล้วก็ดึงครับ
มาแค่นี้ก็ได้แต่ป๋าทีนี้ก็กลับก็ได้ป๋า
นี่ขี้โคลนเต็มเลยนะครับตอนใส่นี่ผมแนะนำให้จาระบีทานะทุกคน ต่อไปเราก็จะไปตัดตัว เบรกนะครับให้ขยับมาประมาณสัก10 เซนนะครับ เราคอยดูตอนเสร็จนะตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เราก็ จะมีบูทมาให้แล้วนะครับเราตั้งองศาไปให้แล้วนะครับผมตอนใส่ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ขยับให้มันเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ถือว่าสุดแล้ว สุดแล้วเราก็ใส่แหวนนะครับ ใส่แหวนตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ใส่แหวนตัวนี้ ตัวนี้ให้ทุกคนมันจะมีล็อกนะครับให้ทุกคนนะมันจะมีเดือยเห็นไหม เอาเดือยนี้ใส่ตรงนี้เลยนะครับเข้าไปนะครับ ก็ขันน็อตเหมือนเดิมให้แน่นนะครับ แค่นี้แหละไม่ยากนะครับผม นะครับหลายคนก็จะว่า ใส่ยังไงนะครับผมตัวนี้นะครับในโค้งเขาจะเป็นรุ่น special เขาจะให้มาสี่รูนะครับผมแต่รุ่นอื่นเขาจะมี2รูนะครับ พัดบวกก็จะมี4รูเหมือนกันนะครับผมให้ทุกคนนะครับถอดน็อตนี่ครับจะมีน็อตอยู่ ด้านข้างอย่างนี้นะครับเป็นน็อตเบอร์10นะครับ2ตัวนะครับ ให้ทุกคนทำการถอดออกนะครับผม แล้วก็ชุดที่เราให้ไปนะครับเราจะเจาะไป4รูแบบนี้นะครับให้ทุกคนใส่เข้าไปเลยนะครับ น็อตที่แถมไปแล้วก็แถมให้ยาวขึ้นนะครับน็อตเดิมใส่ไม่ได้นะครับผมมันสั้นนะครับ ดึงเข้าไป หมุนเข้าไป เข้าไปเสร็จเราก็ขันให้แน่นเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ อีก2ตัวนะครับรูด้านนอกนะครับ ให้ทุกคนใส่น็อตเหมือนเดิมครับ ใส่น็อตเข้าไปเลย ใส่ไปยาก เสร็จนะครับขันเข้าเลยครับขันให้แน่น อย่าขันแรงเกินนะครับเดี๋ยวน็อตขาด ขันพอดีพอดีมือนะครับ นี่แน่นแน่นแน่นอน โอเค เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะครับ อันนี้แค่คันน็อต อ่ะ ส่วนลูกคันสับนะครับ ให้ทุกคนนะครับผม ตัดตัวเบรกเดิมนะครับ ออกนะครับ แล้วขยับมาประมาณสัก 10 เซนนะครับทุกคน ตัวนี้เพื่อจะใส่ตัวเบรกนอกนะครับ ตัวยึดเบรกนอกนะครับผม ส่วนตัวคันสับนะครับ ให้ทุกคนนะครับ สังเกตนะครับ ให้ขยับมาถึงด้านหลังให้มากที่สุดนะครับ ถ้าเอามาใส่ตรงกลางเนี่ยมันจะยกได้น้อยนะครับผม อ่ะถ้าทุกคนอยากได้ยกเยอะๆ ผมแนะนำให้ขยับมาข้างหลังแบบนี้นะครับ นี่นะ ให้มาอยู่ด้านหลังเลยนะครับผม อ่ะแค่นี้แหละ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ติดลิ้น
จะไม่อยากจะระบีเหรอ
อ่ะตอนนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับรุ่น Special นะครับ คันนี้ก็มาติดตั้งบังโคลนแล้วก็ชุดลูกเตะนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ตัวนี้น็อตยาวเกินไปนะครับ ผมเลยตัดออกให้ลูกค้านะครับผมแล้วก็เชื่อมให้มันย่นลงมาหน่อยนะครับ จะได้ปรับได้เยอะๆนะครับนี่ประมาณนี้เลยครับ การติดตั้งและก็การถอดผมก็แนะนำไปแล้วเนาะทุกคน นี่นะครับ ใส่แล้วสวยงามเลย อันนี้ก็เป็นชุดคันฉับคันสับคันฉับว่าฉันคันสับนะครับผมนี่เราก็ติดตั้งตำแหน่งนี้เลยนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับถ้าลูกค้านะครับ ไปติดตั้งเองแล้ว กลัวไม่ถนัดให้ลูกค้าตั้งเอาเองนะครับผมว่าจะเอาตำแหน่งไหนครับสำหรับชุดคันสับนะครับผม อันนี้ดันนะครับ ดันหน้านะครับไม่ได้ดึงถอยนะครับ ถ้าดึงถอยเราก็ต้องสลับรูตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้มาใส่ข้างบนนะครับ เอารูนี้มาใส่ข้างบนนะครับจะดึงถอยนะครับ นี่ก็สนใจก็กิ้งก้างมาได้ครับ หรือว่าทักแชทมาได้หรือว่าโทร 080 083 1462 ครับ จบงานครับ 1 คันครับสำหรับสยามพัดเอ็กรุ่น Special นะครับ บ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ครับผม